วันเสาร์ที่ 2 ตุลาคม 2564 หลวงพ่อพระมงคลบพิตร วัดมงคลบพิตร ครอบครัวเราได้สร้างถวายแผ่นคาถาบูชา ตั้งแต่เดือนมกรา 2558 ให้หลวงพ่อพระมงคลบพิตรจำนวน 2 แผ่น
สาธุโน ภันเต ยัง
นะ อันนี้อีกหนึ่งแผ่นนะ สร้างถวายตั้งแต่ 20 มกรา 2558
หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่หลวงพ่อ ข้าแต่พระ